อันนี้เอาอันนี้แหละเจ้าละ อ่าโอเค
ขอบคุณเจ้า
เจ้า นี่ดีกว่า
ห้าพันเก้า ตอบตรงๆห้าพันเก้า
คุณป้าโอ้ ใส่กี่เม็ด เอามาเอาไปติ๊กๆอีกเฮ้ยมาเต็มสักจับ ใส่นี่
หอม
โอ้ยแค่คนเดียวเนาะ
ผมไม่ได้หอมเยอะ
หอมมากหอมเมื่อกี้นี่เป็นอย่างแย่
ขาย
ดีนะ ร้าน ร้านอะไรที่อร่อยที่สุด
ไม่รู้
ไม่ได้กิน
น้ำอะไรก็ไม่รู้
โอเค
ไข่มาตั้งมาหาฉันตั้งนาน ดัง
กูยาวโดนไหม
ไปค่ะเจ็บไป ไม่ไปเดี๋ยวทุกคนมาได้กิน ไปไหนไปไหน ตาทำไมหนักนะตา โอ้ย หยิบไปเลยลูกจะเอาอย่างนี้ไปเลยครับ สองแก้วอร่อยนะแก้วสอง เลน ให้แต่
หมดแล้ว สอนตัวเองค่ะ
ข่าวโคโลก
ระยะวง
ใครกินขนมจีนบ้าง
มาเตอร์
เอาอ่ะ
ฮะ